สวัสดีคนดี ขอเสนอตอน Tip and Trick Potato Time วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ peek fire นะครับผม และการวางเป้าแบบ Rinsing Hello everyone, today I'm gonna show how to peek fire and set your aim to be effective Potato style.
Got him. <laughs>
I can speak English a little bit, don't blame me bro. Let's go. มาครับขั้นแรกนะครับให้เราหาบังเกอร์มาบังเป้าที่เราจะต้องการที่จะยิงนะครับ แล้วเราทำการ peek peek ของผมจะเป็นกดปุ่มค้างนะ ก็คือกดค้างแล้วปล่อย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะ peek ไปแล้วให้เรายิงผมจะยิงให้ดูก่อน ถ้าใครเอ่อชินแล้วก็ให้กด peek peek แล้วกลับกับ peek แล้ว peek ซ้าย peek ขวา peek ซ้ายไปพร้อมกัน แล้วก็ snap ยิง แปะ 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 เอ่อ ถ้าใครยังไม่ชำนาญนะครับ แนะนำให้แบบว่าเป็นเป้านิ่งก่อน ให้เราเห็น ให้เราเห็นกระสุนก่อนว่ากระสุนที่เรายิงเนี่ย มันโดนหัวหรือเปล่า ก็คือโดนเป้าที่เราเล็งไว้หรือเปล่า ให้เรา peek fire ไปเรื่อยๆครับ ผมจะทำ เอ่อ ผมจะยิงแบบนี้ทุกวันนะ ก่อนเข้าไปเล่นผมก็จะมายิงก่อน ให้ ให้เราชินไปเองครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เก่งมากหรอกครับทุกคน มีพลาดโคตรบ่อย แต่มีเทคนิคดีๆก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนได้ดู และนำไปใช้ ฝากด้วยครับ ฝึกการวางเป้า ก็แบบนี้แหละครับ ที่เห็นผมวางเป้าก็จะประมาณนี้ผมก็จะฝึกแบบเนี้ย ในทุกๆวัน ถ้าใคร ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมันมาได้นะครับผมก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ทำคลิป ใน YouTube แบบนี้ก็ ฝากติดตามฝากติชมหรืออะไรก็ได้ครับผมจะได้นำเอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรนำคำชมนำคำ คำติชมไปแก้นะครับผมไปปรับปรุงแล้วก็จะได้ดีขึ้นนะครับ ก็เท่านี้ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมก็จะมาสอน เรื่อยๆ ถ้ามีคนกดไลค์และกดแชร์ <laughs> ให้ผมไปเยอะนะครับฝากด้วยครับ อาริกาโตโกเซมาสึ